ภาวะสมองล้าจะรับมือแล้วก็แก้ปัญหาอย่างไรดี ภาวะสมองล้าจะเป็นอาการในแบบที่ว่าเช่น คุณมีอาการปวดหัวคิดอะไรก็ไม่ค่อยออก รู้สึกว่าสมองมันล้าๆนี่มันก็คือเป็นอาการของไมเกรน หรือเปล่านะ อาการสมองล้าหรือภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า brain fog นั่นก็คือภาวะสมองที่เกิดอาการล้า ตื้อๆตึงๆไม่มีสมาธิ เปรียบเสมือนว่ามันจะมีหมอกมาปกคลุมสมองของเรานั่นเอง ซึ่งมีสาเหตุหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทางร่างกาย ทางใจหรือจากโรคประจำตัวก็ได้เช่นเดียวกัน ครับ ดร.เซ็งได้บอกไว้ว่า brain fog หรือภาวะสมองล้านั้น มันจะเกี่ยวกับคลื่น CSD ที่จะทำให้เกิดออร่า เมื่อคลื่นนี้เกิดการวิ่ง ก็จะทำให้สมองของเราคิดได้ช้าลง แล้วก็คิดคำอะไรต่างๆไม่ค่อยออก ซึ่งอาการนี้สามารถเป็นได้นานถึง 24 ชั่วโมง ทั้งในช่วงก่อนที่ไมเกรนจะมา และหลังจากที่อาการปวดศีรษะหายไปนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่มีอาการอย่างนี้บ่อยนั้น การที่เกิดภาวะนี้บ่อยๆนั้นในระยะยาวนั้น มันจะทำให้เราเสียความทรงจำไปเลยไหม หรือทำให้กระบวนการคิดของเรานั้นแย่ลงหรือเปล่า มีงานวิจัยได้บอกไว้ว่านะครับ ไมเกรนนั้น ไม่ได้ทำให้กระบวนการคิดของเราแย่ลงนะ ทีนี้เมื่อพูดถึงการรับมือกับภาวะสมองล้า brain fog ก็คือคุณจะต้องจัดระเบียบตาราง เวลาในแต่ละวัน แล้วก็อย่าลืม คุณจะต้องใช้การจดบันทึกกิจกรรมในแต่ละวัน เพื่อที่จะป้องกันการหลงลืมได้นั่นเอง ที่สำคัญอย่าลืมพักผ่อน แล้วก็พยายามทำให้ร่างกายของเรานั้นมี work life balance จะช่วยให้ลดภาวะนี้ลงได้เช่นกันนะครับ work life balance นั่นคือวิธีการรับมือกับภาวะสมองล้านะครับ ขอบคุณ ข้อมูลจาก Smile Migraine